หลักฐานผมคว่ำเองได้แล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแหมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โอ้เดี๋ยวแม่โชว์อีกรอบพี่ครับพี่ครับต้องโชว์อีกลูก พี่ครับโชว์อีก โชว์อีกโชว์อีก เอาเร็วเร็วเร็ว แน่แน่แน่ คงนึกในใจว่าโอ้ยกว่ากว่าผมจะทำได้เมื่อกี้นะ แล้วแม่มาอึดฮึด ฮึดฮึด ฮึด ฮึดนี่ไง คว่ำได้แล้ว คว่ำได้แล้วมีหลักฐานแล้ว มีหลักฐานแล้ว คว่ำได้แล้วใช่ป่ะเออยิ้ม <laughs> ยิ้มโชว์เลยเหรอ ฮะ คว่ำได้แล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งแล้วครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมวิ่งโชว์แล้วครับ ฮะครับ ครับโชว์หน่อยลูกโอ้ดูดิดูดิดูหัวดิโอ้โห เก่งนะเนี่ยอันเน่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 ไอ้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